อีกหนึ่งเรื่องต้องมาเตือนภัยครับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านคนเดียวระวังโดนหลอกนะครับมีผัวเมียสุดแสบคู่หนึ่งฮะทำทีคุณตาขอเช็คกล่องรับสัญญาณทีวีหน่อยมีปัญหาหรือเปล่าสุดท้ายบอกคุณตาเอามา ห้าพัน เดี๋ยวเปลี่ยนให้เชิดเงินไปเลยครับ นักข่าวของเราครับไปเจอกับคุณตาสมบูรณ์อายุ แปดสิบหก แล้วโอ้โหคุณตาแกก็แก่มากแล้วนะฮะเป็นชาวบ้านที่เฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์ครับคุณตานี่เป็นผู้เสียหายนะฮะถูกสองผัวเมียมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไป
ครับ
ห้าพัน บาทครับคุณตาบอกนี่นักข่าวมาดูตรงนี้ กล่องควบคุมระบบไฟในบ้านและกล่องรับสัญญาณทีวีมิจฉาชีพทำมาเป็นตรวจเช็คและบอกคุณตานี่มันไฟช็อตนี่คุณตาเล่าให้ฟังครับหลายวันก่อนขณะเกิดเหตุเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวมีกระบะขับเข้ามาจอดครับชายหญิงคู่หนึ่งลงมาน่าจะเป็นผัวเมียกันทำทีขอดูกล่องรับสัญญาณดาวเทียม คุณตาบอกหลานเพิ่งซ่อมให้เมื่อเดือนก่อนไม่ต้องดูหรอกทีวียังดูได้อยู่เลย
อืม
สองผัวเมียก็คะยั้นคะยอให้พาไปดูฮะพอตรวจเช็คปุ๊บก็บอกคุณตาว่าคุณตากล่องรับสัญญาณเสียต้องเปลี่ยนใหม่นะแล้วบอกอีกด้วยนะฮะว่าสายไฟที่เชื่อมต่อกันมันช็อตต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่อีก
ครับ
ถ้าเปลี่ยนทั้งสองอย่างคิด หกพัน บาทคุณตาบอกโอ้โห หกพัน ไม่มีหรอกมี ห้าพัน สองคนนั้นก็แสบ ทำเป็นลดให้บอกตาผมลดให้
ครับ
ห้าพัน ก็ ห้าพัน เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์สองอย่างมาเปลี่ยนให้ใหม่ปรากฏได้เงินไปปุ๊บเชิดหนีหายไปเลยครับสุดท้ายคุณตาบอกแล้วไฟในบ้านก็เสียด้วยนะ
อ้าว
ใช้ไม่ได้จริงๆ
อ้าว
หลานมาซ่อมให้ก็เลยรู้ว่าโดนหลอกแล้วครับ
ไม่รู้มันก็จับเสียบนั่นเสียบนี่ เสียบรู้ว่าที่อ๋อตายช็อตเลยนี่ได้เงินล้านดอกเงินล้าน
อืม
สะสมไว้ ก็ยังไม่อาชัยไปไหน
ครับ
พอดีมากก็ยังว่าอย่างนี้แหละ
อืมเป็นเงินที่รับจ้างด้วยแล้วก็เป็นเงินเก็บผู้สูงอายุด้วยใช่ไหม
ใช่สองอย่างทั้งรับจ้างทั้งสูงอายุ
อืม เก็บไว้ตั้งนานไม่ได้ใช้เพื่อจะไปใช้ดอกเงินล้าน
ครับ
แล้ว
โอ้โหดูคุณตานี่ฮะคือสงสารแล้วก็น่าเห็นใจมากๆนะครับคุณตาบอกว่าเสียใจมากไม่คิดว่าจะมาหลอกคนแก่ได้ครับเงินที่สองผัวเมียเอาไปเนี่ยเป็นเงินเบี้ยผู้สูงวัยนะและเงินที่รับจ้างจักสานพอจะมีแรงทำได้ตั้งใจว่าจะเก็บไว้จ่ายดอกเบี้ยกองทุนเงินล้านหมู่บ้านแต่ตอนนี้เงินเก็บไม่เหลือเลยสักบาทครับต้องไปหยิบยืมคนอื่นมาจ่ายก่อนโอ้โหแบบนี้น่าจะให้ตำรวจเนี่ยต้องรีบจับมานะทำกับคนแก่ได้ยังไง
ครับ อืม นะ หากินง่ายเกินไปนะครับ
ครับ
วันดีสนุก
วันดีสนุกฟรี
ฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้